สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์สถานการณ์ต่างๆในยุคสามก๊กนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะครับใครมีข้อเสนอแนะดีๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับซึ่ง คลิปนี้นะครับจะพูดถึง การเปลี่ยนผ่านจากการวิเคราะห์ความล้มเหลวของรัฐนะครับเข้าสู่บทวิเคราะห์การบริหารจัดการในภาวะวิกฤตนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่ สามผู้นำที่สามารถสร้างอำนาจขึ้นมาใหม่จากซากปรักหักพังของราชวงศ์ฮั่นนะครับ ผ่านเลนยุทธศาสตร์และความมั่นคงสมัยใหม่นะครับ การแจ้งเกิดของขุนศึกนะครับซึ่งการวิเคราะห์ภาวะผู้นำเชิงปรับตัวนะครับของโจโฉ เล่าปี่และซุนกวนนะครับ ภายใต้สภาวะของรัฐล้มเหลวนะครับ เรามา รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเมื่ออำนาจส่วนกลางล่มสลายและเกิดสุญญากาศทางอำนาจนะครับ รัฐจะเข้าสู่ สภาวะอนาธิปไตยนะครับที่ ใครมีกำลังทหารและทรัพยากรมากกว่าจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์นะครับในช่วงเปลี่ยนผ่านจากกบฏโจรโพกผ้าเหลือง สู่ยุคสามก๊กนะครับ เราได้เห็นการแจ้งเกิดของสามผู้นำนะครับก็คือ โจโฉ เล่าปี่และซุนกวนนะครับซึ่งผู้นำสามสไตล์ที่ใช้ยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันในการสร้างความชอบธรรมต่างๆนะครับ และขีดความสามารถทางทหารนะครับเพื่อความอยู่รอดและความมั่งคั่งของกลุ่มตนเองนะครับ ซึ่งภาวะผู้นำ เชิงปรับตัวนะครับเป็นความสามารถในการระดมสรรพกำลังเพื่อเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน และเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ความสมดุลแห่งอำนาจนะครับเป็นการรักษาเสถียรภาพโดยไม่ให้อำนาจใดอำนาจหนึ่งครองความเป็นใหญ่เพียงผู้เดียวนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือภูมิรัฐศาสตร์นะครับ การ ใช้ข้อได้เปรียบทางลักษณะ ทางกายภาพของพื้นที่มาเป็นยุทธศาสตร์ในการป้องกันและรุกรานนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์สามขุนศึก กับสามยุทธศาสตร์นะครับเรามาดูตัวละครแต่ละตัวแบบเจาะลึกกันลงไปนะครับว่า แต่ละคนนั้นสามขุนศึกหรือผู้นำสามคนนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคนที่หนึ่งนะครับก็คือโจโฉนะครับ ยุทธศาสตร์สืบทอดอำนาจรัฐนะครับ โจโฉเลือกใช้ยุทธศาสตร์ชูธงจักรพรรดิเพื่อสั่งการขุนศึกนะครับซึ่งเป็นสุดยอดการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผสมผสานกับฮาร์ดพาวเวอร์นะครับ การประยุกต์ใช้กำลังทหารนะครับโจโฉจะสร้างระบบ ตุนเตียนนะครับคือการให้ทหารทำนาในยามสงบนะครับซึ่งเป็นยุทธศาสตร์การส่งกำลังบำรุงที่ยั่งยืนนะครับ ทำให้กองทัพมีเสบียงกลางไม่ขาดแคลนนะครับ สำหรับภาวะผู้นำนะครับของโจโฉนั้นเน้นระบบคุณธรรมนะครับโดยประกาศรับสมัครผู้มีความสามารถ โดยไม่สนปูมหลังนะครับวัดกันที่ฝีมือ ซึ่งสิ่งนี้เป็นการ ทำลายระบบอุปถัมภ์แบบเดิมของราชวงศ์ฮั่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาวะผู้นำของโจโฉนะครับ มาดู คนที่สองนะครับก็คือเล่าปี่นะครับเล่าปี่ ยุทธศาสตร์ก็คืออุดมการณ์และมนุษยธรรมนะครับ เล่าปี่นั้นไม่มีฐานที่มั่นในช่วงแรกนะครับ แต่ใช้ยุทธศาสตร์สร้างแบรนด์แห่งความชอบธรรมนะครับซึ่งเป็น ตัวละครของเล่าปี่นะครับที่หลายๆท่านก็เคย รับชมรับฟังกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งการสื่อสารทางยุทธศาสตร์นะครับเล่าปี่ใช้ความเป็นเชื้อพระวงศ์และนโยบายเมตตาธรรม เป็นเครื่องมือดึงดูดบุคลากรระดับมันสมองเช่นขงเบ้งนะครับ และการสร้างมวลชนนะครับที่แข็งแกร่งนะครับ สำหรับการปฏิบัติการร่วมนะครับแม้เล่าปี่นั้นจะมีกำลังทหารน้อยนะครับ แต่เล่าปี่นั้นเน้นการสร้างพันธมิตรเพื่อถ่วงดุลอำนาจกับโจโฉนะครับซึ่ง เห็นได้ชัดในศึกเช็คเพกนะครับ มาดูคนสุดท้ายนะครับสุดท้ายก็คือซุนกวนนะครับ ยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์เชิงรับนะครับ ซุนกวนนั้น มี ความโดดเด่นในเรื่องการทำสงครามทางเรือและ ร่วมเหล่าทัพนะครับ ซึ่งการใช้ยุทธวิธีทางเรือนะครับการใช้แม่น้ำแยงซีเกียงเป็นปราการธรรมชาตินะครับการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพเรือ ที่เหนือกว่าใครในยุคนั้นนะครับ สำหรับภาวะผู้นำและการบังคับบัญชาของซุนกวนนั้นซุนกวนเก่งในการบริหารจัดการคนเก่งที่มีอีโก้สูงเช่น จิวยี่โลซก และลิบองนะครับ ซุนกวนรู้จักจังหวะการรุกเมื่อพร้อมถอยเพื่อรักษาฐานนะครับทำให้ง่อก๊กเป็นรัฐที่มั่นคงที่สุดในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ในเชิงภูมิศาสตร์นะครับ เรามาดูความโดดเด่นของผู้นำในแต่ละคนสามคนนี้นะครับ สำหรับโจโฉนั้นแหล่งที่มาของอำนาจก็คือสถาบันรัฐก็คือจักรพรรดินะครับ จุดเด่นทางการทหารก็คือระบบเสบียงและปริมาณของกองทัพนะครับ เป้าหมายยุทธศาสตร์ของโจโฉก็คือการรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งนะครับ ในส่วนของเล่าปี่นั้นที่มาของอำนาจก็คืออุดมการณ์ก็คือความชอบธรรมต่างๆนะครับ จุดเด่นทางการทหารของเล่าปี่คือขวัญกำลังใจและกลศึกนะครับ สำหรับเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเล่าปี่นั้นฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นนะครับ มาดูผู้นำคนสุดท้ายก็คือซุนกวนนะครับซุนกวนนั้นแหล่งที่มาของอำนาจก็คือภูมิศาสตร์ปราการธรรมชาตินะครับ จุดเด่นทางการทหารของซุนกวนก็คือยุทธนาวีนะครับ เป้าหมายยุทธศาสตร์ก็คือรักษาอำนาจอธิปไตยของตนนะครับ ซึ่งความเหมือนในความต่างผู้นำที่ปรับตัวได้ก็คือผู้รอดนะครับ สิ่งที่ทั้งสามคนมีเหมือนกันก็คือไม่ยึดติดกับธรรมเนียมปฏิบัติที่ล้มเหลวของราชวงศ์ฮั่นนะครับ พวกเขาเปลี่ยนจากขุนนางกลายเป็น ซี อี โอ ของรัฐขนาดเล็ก ที่ต้องดูแลทั้งเศรษฐกิจการเมืองและการทหารแบบเบ็ดเสร็จนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ จุดอ่อนเชิงยุทธศาสตร์ของยุคนี้ก็คือการไม่มีใครสร้าง ไม่มีใครสามารถสร้างจุดร่วมที่แท้จริงได้นะครับทำให้แผ่นดินต้องแตกแยกเป็นสามก๊กนานนับทศวรรษนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าในสภาวะอนาธิปไตยการสร้างความมั่นคงให้แก่กลุ่มตน อาจทำได้ง่ายกว่าการสร้างความมั่นคงให้แก่ชาติในภาพรวมนะครับ ดังนั้นกล่าวโดยสรุปนะครับในคลิปนี้นะครับการแจ้งเกิดของสามขุนศึกพิสูจน์ให้เห็นว่า ในยามที่รัฐล้มเหลวนะครับภาวะผู้นำที่สำคัญที่สุดก็คือภาวะผู้นำที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นและระบบระเบียบขึ้นมาใหม่ได้นะครับไม่ว่าจะด้วยอำนาจเด็ดขาด ก็คือโจโฉนะครับหรือด้วยความเมตตาและอุดมการณ์ก็คือเล่าปี่นะครับ หรือด้วยความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์นั่นก็คือซุนกวนนะครับทั้งหมดนี้คือบทเรียนของการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในโลกที่ ไร้ระเบียบนะครับวันนี้ สวัสดีครับ